สวัสดีครับเช้านี้เรามาอยู่ที่สนามโรงเรียนวัดลุ่มครับ เป็นการเริ่มซ้อม ฟุตซอล สิบสอง ปี คัดภาคกลางอบจนนท์เป็นเจ้าภาพครับในการคัดภาคกลางวันนี้ก็ได้ตัวมาเสริมทัพครับ
ไม่แปะนะ ไอ้นั่นไม่ต้องจับเลย
ที่เห็นก็น้องเต็มครับ ตัว เล่นด้านหลังของเราฮะสารพัดประโยชน์ครับ
ได้จังว่าอย่าหลุดอย่าล้น
เล่นคู่กันอีกคนก็น้องดีมครับ น้องดีมเนี่ยปลายคลองส่งเข้าประกวดครับ แล้วก็ที่เห็นนี่ฮะเสื้อไม่มีเบอร์ครับวันนี้ครูธันวาส่งเข้าประกวดครับโรงเรียนวัดตึก ก็ครูธันวาบอกว่า เอามาลดอยู่ครับช่วงนี้ครับ แล้วก็นี่น้องปายครับเสริมทัพมาใหม่ครับน้องจากวัดสนามครับ สิบสอง ปีฮะพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า <laughs> แล้วก็อีกสองคนครับน้องมาจาก วัยสวยครับ คุณครูซันส่งเข้าประกวดครับโรงเรียนตลาดบางคูรัฐครับ นี่อีกคนครับเสื้อสีส้มจากโรงเรียนตลาดบางคูรัฐครูซันส่งเข้าประกวดครับเบอร์หกสิบเจ็ด วันนี้ก็จะมีการคัดอีกหนึ่งคนครับที่จะเข้าร่วม ทัพสิบสี่คน ทีมฟุตซอลหญิงอบจนนทบุรีครับ และเสื้อม่วงก็ครูออมครับสตาฟโค้ชบรรลุมฮะ ที่เห็นกันคุณหน้าคุณตาครับ น้องก้านภูครับนี่ฮะ เด็กๆจากโรงเรียนวัดลุ่ม สูงยาวเข่าดีครับอีกคนครับ ใบเฟิร์นฮะ น้องป ห้า ครับ แล้วก็ วัยสิบเอ็ดขวบครับ น้องสายป่าน
ช่องเยอะเลย
นี่ฮะน้องสายป่านวัยสิบเอ็ดขวบครับ
ไม่เป็นเลยไปเลย โดนด่าสิงหามนั่งก้มหน้าอยู่พักเงาตั้งอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
แล้วก็สตาฟโค้ชใหญ่ของเราครับผู้ควบคุมทีมฮะคุณธันวาครับวันนี้
จี้จี้ตอนแรกก็น่าเสียละ
ใส่เสื้อสีส้มฮะ
จี้มันเริ่มดีขึ้น แต่ว่าในระยะเวลามันน้อยไป
ผู้รักษาประตูวัยสิบขวบครับ น้องไอซ์เบอร์สองครับ
ใช่มันไม่ค่อยไม่ค่อย
แล้วก็นี่ฮะ น้องเบลครับวัยเก้าขวบครับวันนี้ก็จะอยู่หรือจะอยู่ร่วมทีมหรือจะ หรือจะเป็น ผู้ช่วยครับวันนี้เดี๋ยวจะมีการคัดตัวกับตลาดบางคูรัฐอีกหนึ่งคนครับ แล้วก็น้องปายครับผู้รักษาประตูครับมือสองครับ จากโรงเรียนวัดลุ่ม
ยังเล่นรองเท้า
นี่ฮะหน้าเป้าของเราทั้งคู่ครับ ความหวังอบจนนทบุรีฮะน้องเกลครับวัยสิบเอ็ดขวบ แล้วก็นี่ฮะน้องหอมครับ เราเจอวิดีโอทุกวันครับ ซ้อมอยู่กับโค้ชเจมส์ครับ โรงเรียนวัดมะเดื่อครับคู่หน้าเขาจะเล่นด้วยกันฮะคู่นี้ เสื้อสีดำก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีฮะ จากสภากาแฟบวรนิเวศครับ นะฮะให้เสื้อซ้อมในการฝึกซ้อมของเด็กๆรุ่นสิบสองปีครับ
คุณแม่คุณจุ้ย สอนดีลูกสอนดี
นี่ฮะ สตาฟโค้ชอีกคนครับครูเจมส์ครับ โรงเรียนวัดมะเดื่อ วันนี้ก็รวมทีมซ้อมวันแรกครับของเด็กๆหลังจากที่สตาฟโค้ชต่างโรงเรียนก็ฝึกซ้อมของตัวเองครับ
พันแข้งนะไปสวยอย่างนางเอกกลับกลับยังตัวโกง มันพันแข้งนะมันพันพันขาตัวเองเราต้องปล่อยมันละ
ครับก็ขอไว้แค่นี้ก่อนครับเช้านี้นะครับก่อนจะมีการ ฝึกซ้อมในการลงทีมฮะ
ใช้ฝ่าเท้าดันขึ้นนะ
สาม quarter quarter ละสิบนาที นะครับต่อด้วย
เวลาเล่น เท้าไม่ได้หลุดทุกลูกนะลูก
หนึ่งหนึ่งครับ
มันจะหลุด มันจะหนีเราบอลมันหนีเรา